สวัสดีท่านผู้ชม นี่วันนี้จะใช้ ปลาน้ำดอกไม้ ปลาน้ำดอกไม้ ปลาทะเล เดี๋ยววันนี้จะมา ทำน้ำยาป่ากันพี่น้องนี่พริกขี้หนูสองสองอย่างนะพริกขี้หนูแห้งกับพริกขี้หนูสด จะใช้ใส่สองอย่างนะ นี่เครื่องแกงก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง กระชาย แล้วก็ กระเทียม เนี่ย ใส่ไปในหม้อต้มเลยพี่น้อง วัน จะใช้ไปเที่ยวงานพระนครคีรีเขาวังเพชรบุรีมา โอ้โหทำหม้อใหญ่ๆน่ากินมากลูกชิ้นลูกใหญ่ๆ แต่คนมันเยอะไงตาชัยก็เลยไม่ได้นั่งกิน อยากกินเลยกลับมาบ้าน จัดซะ นี่ตาชัยก็จะเอาไม่หมดแล้วท่อนหาง น้ำมันเดือดอยู่แล้วล่ะ แล้วก็เนี่ย ท่อน หัว แค่นั้นเนี่ยอันนี้ไว้ แกงกิน เดี๋ยวมันเยอะพี่น้องทำแบบน้ำใสๆ ไม่ทำน้ำข้น นี่ลูกชิ้นปลาอินทรีอย่างดีตาชัยซื้อมา นี่ครึ่งกิโลเดี๋ยวมาใส่กินกันพี่น้อง อันนี้ตาชัยต้มขาไก่ไปแล้วให้มันเปื่อย อันนี้เลือด เลือดไก่เดี๋ยวตาชัยมาต้ม ไป เดี๋ยวต้มปลาต้มเครื่องให้เสร็จก่อนพี่น้อง แล้ว เดี๋ยวจะเอามาปั่นนะวันนี้ใช้ปั่นไม่ใช้ตำนะ ท่านผู้ชม ปลาตาชัยเสร็จสุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวตาชัยเอาออกไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปปั่นแกะให้ปั่นพี่น้อง โอ้ยหอมมากเลยท่านผู้ชมนะ พักปลาไว้ก่อน เนี่ยเครื่องเนี่ยจะใช้ใส่ไปเลย เนี่ย ในโถเนี่ย เดี๋ยวแกะปลาใส่ไปเลยปั่นทีเดียว จะใช้ นี่ ต้องทำสองหม้ออีกหม้อใส่น้ำปลาร้าอีกหม้อไม่ใส่ คนไม่กินน้ำปลาร้าก็มี ทำไมใส่น้ำปลาร้าก็จะไม่นัวใช่ไหมพี่น้อง อย่างนี้มันต้องใส่น้ำปลาร้า ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวแบ่งให้เขา ขาไก่ก็ใช้น่าจะเปื่อยแล้วพี่น้อง ปิดไฟ มาเดี๋ยวแกะปลากันก่อนพี่น้องแกะปลาปั่นกันก่อน จะใช้ก็ไม่เอาหนังนะลอกหนังออกพี่น้องเนี่ยแกะตัวเนื้อมันปลาน้ำดอกไม้เนื้อเยอะหอม แกะก้างออกให้หมด เป็นตะชัยตะชัยจะเอาปลานิลทำไง ลูกเขาไม่กินไง ต้องใช้น้ำดอกไม้ปลาทะเล บ้านตาชัยก็ ปัจจัยทุกคนน่ะ แล้วเนี่ยอีกคนไม่กินน้ำปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ ใครทำให้ แยกไว้ แค่นี้ก็เยอะแยะแล้วพี่น้อง เนี่ย ตัวละโลจะใช้เอาไม่หมดอ่ะ จะใช้ แบ่งอีกครึ่งไว้ ทำอย่างอื่นแกงเกินกิน อ่ะเดี๋ยวจะใช้เอาไปปั่นก่อนพี่น้องแกะหมดแล้ว เดี๋ยวไปปั่นก่อน นี่ท่านผู้ชมจะใช้ปั่น และอย่าไปให้จนปั่นจนแบบละเอียด เป็นโคนเลยนะไม่อร่อยอะพี่น้องเลย เนี่ยปั่นพอแบบหยาบๆให้มันมีหยาบๆบ้างเนี่ย โอ้ยหอมมากเลยคุณผู้ชม นี่ขาไก่จะไทยต้มไว้ เอาน้ำใส่ไปเลยพี่น้องล้าง เอาให้หมดเอาให้หมดหอมมาก หอมจริง หอมเชียวแหละพี่น้องเอ้ย โอ้โหแค่นี้ก็ข้นคักแล้วดีนะถ้าใครไม่ใส่หมดตัว ไปต้มไปเรื่อยๆพี่น้อง อุ้ยร้อนตอนนี้จะใช้ใส่ขาไก่ลงไปเลย จะใช้ต้มให้เปื่อยโอ้โหเปื่อยดีจัง น้ำยาป่า ปลาน้ำดอกไม้พี่น้อง พริก ตะไคร้ปั่นเองนะเนี่ยหอมมากเลยพี่น้องเลย แล้วตะไคร้ว่าจะไม่เอาข้นเนาะครับโอ้โหว่าเอาปลาไม่หมดตัวแล้วปลาโลนึงอะเอาไม่หมดนะ ไปเดี๋ยวให้มันเดือดก่อนพี่น้อง น้ำยาป่าปลาน้ำดอกไม้เดี๋ยวมาดูกัน มาท่านผู้ชม มาปรุงรสกันแต่ใช้ยังไม่ได้ปรุงเลยเลยเนี่ยโอ้โหดูนี่พี่น้องเลย ข้นคักเลย ขาไก่เปื่อยแล้วเนี่ย ใส่รสดี นี่ผงชูรสประมาณ เนี่ยประมาณเนี้ยพี่น้อง สองช้อนชา เกลือถ้าใช้หมดขอใช้น้ำปลานะ นี่น้ำตาลพี่น้องน้ำตาลปี๊บ ช้อนเดียวพอ หอมมากเลยพี่น้องเลย ใช้ต้มปลาร้าอยู่เดี๋ยวแยกหม้อก่อน แล้วค่อยใส่น้ำปลาร้า ชิมนิดนึง โอ้ย อืม อร่อยเลยพี่น้องเนี่ย เค็มอีกหน่อยใช้ได้เลย พอเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าด้วยพี่น้อง อืม พี่น้องเลย นี่เลือดพี่น้องเลือดไก่จะใช้ต้มไว้เรียบร้อยแล้วใส่ไปเลย ใช้ต้มล้างน้ำทิ้งไว้รอบแล้ว นี่ ลูกชิ้นปลาอินทรีพี่น้องของแท้ กินอย่างเงี้ยมันกินลูกชิ้นแท้พี่น้องปลาแท้ อืม โอ้ยล้นหม้อเลย เดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บนึงพี่น้อง มาท่านผู้ชมโอ้โหน่ากินมากเลย ลูกชิ้นเน้นๆเต็มคาราเบล นี่พี่น้อง น้ำยาป่า ปลาน้ำดอกไม้กับข้าวตะไทยมีหนวดมือนี้ ได้ที่แล้วนี่โรยด้วย ลูกโดด นี่ต้นหอมพี่น้อง ผักชีลาว นี่ เสร็จเรียบร้อยเป็นไงน่ากินไหมพี่น้อง มาเดี๋ยวจะไทยถ่ายใกล้ๆให้ดู นี่ตาไทยยังไม่ใส่น้ำปลาร้านะเดี๋ยวตาไทยถ่ายดูก่อนแล้วตาไทยจะแยกออกเป็นสองหม้อแล้วก็มา ใส่น้ำปลาร้า นี่เสร็จแล้วท่านผู้ชม น้ำยาป่าปลาน้ำดอกไม้ใส่ตีนไก่ใส่เลือดใส่ลูกชิ้นปลาอินทรี โรยด้วยลูกโดด ต้นหอมผักชีลาวพี่น้องน่ากินไหม เนี่ยโอ้โหหอมมากเลย เดี๋ยวจะใช้จะแบ่งแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า เพราะคนที่บ้าน เขาไม่กินน้ำปลาร้าก็มี เนี่ยตาชัยชอบเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าแล้วก็โอ้โหแซ่บเลย ตอนนี้ตอนนี้ก็อร่อยแล้วพี่น้อง แต่คนบางคนก็ไม่กินน้ำปลาร้าไงตาชัยก็จะแยกไว้ แต่ใส่น้ำปลาร้าแล้วจะนัวมากเนี่ยตาชัยทำมาฝากแล้วพี่น้องกินขนมจีน เดี๋ยวจะใช้ต้มไข่อีก กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้หลังจากไปเที่ยวงานพระนครคีรี เขาวังเพชรบุรีมาโอ้โหเห็นก็ขายเขานั่งกินกันโอ้โหผักเผือกเต็มคาราเบลเลย หม้อใหญ่ๆตาชัยจะนั่งแล้วคนมันแน่น ตาชัยก็เลยไม่ได้นั่งกิน เดินชิมนู่นชิมนี่ก็อิ่มก็ออกไปกินข้าวต้มนะที่อย่างที่เห็นนะพี่น้อง วันนี้กลับมาบ้านกรุงเทพก็เลยทำกินซะจัดซะหม้อ กำลังดีปลาน้ำดอกไม้โลจะใช้เอาไม่หมดนะเนี่ย เนี่ย จะใช้ทำมาฝากแล้วทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาชัยนะกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ตาชัยกันมาเยอะๆเลย ขอบพระคุณมากเลยขอบคุณมากครับวันนี้ตาชัยทำน้ำยาป่า ปลาน้ำดอกไม้มาฝากพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ท่านผู้ชมเสร็จแล้วจะใช้ตักใส่ถ้วยใจชาม ทำให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ น้ำยาป่าปลาน้ำดอกไม้ ใส่ขาไก่ใส่เลือดใส่ลูกชิ้นปลาอินทรี กินกับขนมจีนพี่น้อง เนี่ยมีผักแก้มก็มี ใบแมงลัก แล้วก็กะหล่ำปีสองอย่างพอ แค่นี้ก็อร่อยแล้วพี่น้องอร่อยอยู่ที่น้ำยาพี่น้องใส่น้ำปลาร้าเข้าไปละนัวเลยพี่พี่น้องเลย เนี่ยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะเดี๋ยวตาชัยก็จะต้มไข่สัก สามสิบใบไว้กิน เนี่ยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ตาชัยกันเยอะๆนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ